เก๋ ลงมาคุยกันก่อน จะไปไหน คุยกันก่อน คุยกันก่อน มาคุยกันก่อน มีอะไรมาคุยกัน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อเสี่ยชักนี่วาเสี่ยชักสายเปนี่วาไอ้ที่ว่ามีข่าวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไปแต่ทำไมไปทำอย่างนั้นน่ะ
ผมมาตามหาน้องเก๋ครับ
น้องเก๋
น้องเก๋
ที่นี่ไม่มีน้องเก๋ที่นี่เนี่ยผมกำลังจะรีวิวรถอยู่เนี่ย
ก็เขาโทรหาผมอ่ะ เขาก็พูดดีอ่ะ เขาเรียกผัวคะผัวขา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่คำว่าผัวขะผัวขาเนี่ยไอ้ที่หลงก็เพราะอย่างนี้ใช่ไหม
ไง ใช่
เอาอย่างนี้เสี่ยชักเสี่ยชักเอางี้ใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยๆคุยค่อยๆคุยนะใจเย็นนะ วันนี้ ผมจะมารีวิวรถคันนี้ Nissan March ปี สองพันสิบสอง คันนี้แต่ถ้าเกิดเสี่ยชักสนใจยังไงนะ จะซื้อให้น้องเก๋น้องก้อยน้องอะไรก็แล้วแต่ใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆคุยกันนะค่อยๆคุยกันเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมก่อนรถคันนี้ราคาได้เลยนะซื้อให้น้องๆนี่ได้เลยนะ
โอเค
ราคาแสนกว่าบาทใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญนั่งนี้ก่อนใจเย็นใจเย็น
แล้วน้องเก๋ผมไปไหนอะครับ
ไม่รู้น้องเก๋ไปไหนไม่รู้ โอ้ยหลงคำนี้ใช่ไหม
ใช่ผัวคะผัวขา
ผัวข้าผัวขา โอ้เป็นใครใครก็หลงเนาะไอ้ผัวข้าผัวขาเนี่ยใจเย็นเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมก่อนอ่าอ่านั่ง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 ก่อนเสียเสียนั่งก่อนเสียเสียนั่งนี่
ครับ
อ่านั่ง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 ชมก่อนนะ
ขอบคุณครับ
อ่าอ่าอ่านั่งนั่งชมก่อนนั่งชมก่อนอ่าใจเย็นใจเย็นนะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยใจเย็นแล้ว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 กล้วยเป็นไงบ้างกล้วย
กล้วยอะครับ
หน่อกล้วยขายดีไหม
มีหลายหน่อครับ
มีหลายหน่อ
ครับ
หน่อไหนนั่ง
จะเอาไหมครับ
ไม่เอาใจเย็นใจเย็น
หน่ออวบๆเล็กๆก็มีครับ
โอ้โหใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจร้อนเสียเสียเพียงอย่างใจเย็นกันเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมกันนะ
โอเคครับ
โอเค สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะกด subscribe ด้วยนะฮะวันนี้ผมก็มากับ Nissan March ใจร้อนฮะวันนี้ผมรีวิวให้ชมก่อนนะฮะว่าคันนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วรถสภาพเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้ผมจะรายงานรถนะครับให้ทุกคนได้ชมว่ารถเป็นยังไงบ้างรถเดิมรถสวยนะครับ อ่าแต่ว่าเกิดมองรวมๆสภาพอย่างนี้นะฮะผมบอกได้เลยฮะว่ารถคันนี้สวยมากเลยครับรถมีเสน่ห์นะฮะ Nissan March ปี สิบสองนะครับ ตัวเอ่อตัวนี้คือเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้นะฮะเครื่อง หนึ่งจุดสอง จี ซี นะครับตัวนี้นะครับได้สีขาวด้วยนะฮะคันนี้นะฮะ ชุดแต่งนะฮะอ่ามาดูอันนี้เลยครับ อย่างชุดแต่งนะฮะนะฮะมันจะมีสเกิร์ตนะฮะเอ่อใส่ชุดแต่งมาสวยนะครับไฟก็ถือว่ายังโอเคนะฮะขัดมาแล้วนะครับถือว่ายังไม่หมองเท่าไหร่นะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้เลยนะฮะ อ่ามาดูยางครับยางตัวนี้นะฮะยางตัวนี้ถือว่าดอกยางยังสวยยังสวยอยู่นะครับดอกยางยังโอเคนะฮะนี่นะครับ ดอกยางยังใช้ได้อยู่ฮะถือว่ายังยังโอเคเลยแหละนะฮะก็จะมีริ้วรอยตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะเป็นสะเก็ดหินนะครับก็ เอางี้ครับผมขายตามสภาพนะคันนี้นะฮะราคาแสนกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดพูดถึงนะฮะจริงๆอะผมบอกบอกตรงนะถ้าเกิดผมขายรถนะ ผมไม่ต้องเอากำไรเยอะ เอาแค่พออยู่ได้ครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักผมดีนะครับผมพูดถึงนะ ก็ขายแค่เราอยู่ได้นะครับก็เนี่ยตามสภาพเลยฮะ เล่มชุดโอนครบนะฮะคันนี้นะฮะ มันก็จะมีตรงนี้นะฮะนิดหนึ่งนะครับเป็นสะเก็ดหินนะฮะ อ่ะแต่ได้บางเดิมนะฮะฮะเห็นไหมครับได้บางเดิมนะฮะนี่จะมีรอยตรงนี้นิดนึงฮะ รถคือผมไม่ได้ไม่เก็บงานนะฮะก็คือขายอย่างนี้ไปเลยนะฮะ อ่าถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อให้สาวๆนะฮะราคาแสนกว่าบาทนะโอ้โหคันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าบอกตอบโจทย์ได้เลยนะฮะหรือว่าใครที่หาซื้อไปใช้งานนะฮะผมผมบอกเลยว่าราคาแสนกว่าบาทเนี้ยเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะฮะเอามาดูฝั่งนี้นะฮะมาดูข้างหลังก่อน อ่ะฮะเห็นไหมครับข้างหลังตัวนี้นะฮะ สีสันคือไม่ต้องเก็บนะฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับสเกิร์ตชุดแต่งนะฮะเห็นไหม มันมีชุดแต่งเนี่ยคันนี้มันได้ชุดแต่ง รถมีเสน่ห์นะฮะ เอามาดูฝั่งนี้ก่อน เนี่ยฝั่งนี้ก็ถือว่าได้ได้บางนะครับจะมีรอยหลักยิ้มตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ คือมองแทบจะไม่เห็นเลยนะ สวยนะฮะคันนี้นะฮะ อ่ะนี่ภาษีก่อนนะฮะภาษีอยู่ที่ยี่สิบสามนะฮะมกราคมหกสิบห้านะฮะนี่เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาให้ว่าผมขายเท่าไหร่นะฮะ ผมบอกเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เจอผมนะฮะกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าเราจะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะฮะให้ทุกคนได้ชมนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนนะครับ อ่ะ มา นี่มาดูเลยครับมาดูห้องเครื่องนะฮะว่ารถคันนี้เดิมไหม รถทุกคันนะฮะผมบอกเลยฮะรถทุกคันผมรายงานตรงนะฮะรายงานทุกจุดนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่รับได้รับสภาพได้ฮะ ตัดสินใจได้ฮะ จริงๆบางคันเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปขายต่อก็ได้นะ มันจะมีช่องว่างให้ทุกคนอยู่ครับนี่มาดูนี่นะฮะ นี่ ฝากระโปรงตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับสังเกตเลยฮะรถไม่เคยน็อตไม่เคยขยับนะฮะเห็นไหมเม็ดมีเม็ดอาร์ตครบนะฮะเนี่ยสังเกตเลยฮะน็อตไม่เคยขยับเดี๋ยวฝาฝาเดิมนะฮะ ฝาเดิมโรงงานเลยมันสังเกตตรงนี้ รถถ้าโดนไม่โดนนะดูไม่ยากครับดูตรงแก้มนะครับนี่ดูแก้มก่อน อันนี้ก็ได้แก้มเดิมนะฮะน็อตไม่เคยขยับนะฮะเห็นไหมครับนี่ได้ซุ้มเดิมนะฮะ น็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะแล้วไล่มาเลยฮะไล่มาดูตรงคาน อ่าไล่มาดูคานเลยนะครับ อีกคานตัวนี้นะฮะคานตัวนี้ก็ได้คานเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะอ่ะมาดูฝั่งนี้เลย นี่ ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะฮะแต่ว่ามันจะมีเหมือนคล้ายๆแบบ มีสนิมสนิมตัวนี้ฮะที่ติดอยู่นะฮะแต่ว่าน็อตไม่เคยขยับนะอืมเนี่ยจับดูอย่างเงี้ยจับดูเงี้ยรูปนะฮะเห็นไหมครับ อ่าได้เดิมนะฮะนี่ เพจนะฮะเพจอยู่นะฮะตรงซุ้มนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าตรงตรงเบ้าโชคนะฮะเห็นไหมครับยังมีเม็ดอาร์ตอยู่นะฮะเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าว่ารถคันนี้ อ่าจริงๆแล้วรถคันนี้นะผมบอกฮะทำไมผมถึงขายอยู่ประมาณราคาแสนกว่าบาทรถคันนี้มันจะมีตำหนิชนิดหนึ่งฮะถ้าเกิดว่าบางคนที่เขาไม่ได้ก็มีนะฮะคือรถคันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่ามองรวมๆอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ในวงการรถยนต์มือสองผมบอกเลยนะว่าดูไม่ออกแน่นอนครับนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่บอกลูกค้านะฮะดูยังไงก็ดูไม่ออกครับเพราะว่ารถคือถอดออกหมดแล้วนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ถอดเองนะฮะ คือเจ้าของรถเจ้าของรถเก่านะครับเขาถอดมาแล้วครับแต่ว่าที่ผมตัดสินใจซื้อมานะเพราะว่าอะไรป่ะ คือรถมันได้สภาพเดิมนะฮะมันได้สภาพเดิมและเครื่องมันนิ่งนะฮะ คือทุกอย่าง body มันเดิมหมดเลยนะฮะแล้วมันได้อะไรป่ะได้สีขาวอ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเครื่องฮะว่าเครื่องมันนิ่งไหม เนี่ยฮะเห็นไหมครับ คือที่ผมตัดสินใจซื้อรถคันนี้มานะฮะเพื่อที่จะมาให้ทุกคนนะฮะ เผื่อว่าใครที่กำลังหาใช้อยู่นะฮะเห็นไหมครับสังเกตไหมครับ รถติดติดแก๊สมาก็จริงนะฮะแต่ว่าสภาพเครื่องมันนิ่งนะฮะเห็นไหมครับ นี่ สภาพเครื่องนิ่งมากนะฮะเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่ารถติดแก๊สมาแล้ววาล์วจะมีปัญหานะครับก็เครื่องจะสั่นนะครับสังเกตดูเลยฮะมันจะมีสั่นหลายประเภทนะฮะมันจะมีแบบว่าคล้ายๆบางทีแบบคล้ายๆแบบว่า วาล์วนะฮะวาล์วมีปัญหานะครับหรือว่าอาจจะเป็นที่คอยนะฮะบางทีคอยเสียนะฮะ มันจะมีตัวนี้จะมีคอยประมาณสี่ตัวนะฮะคอยหัวเทียนฮะก็สามารถถอดเช็คได้ฮะอย่าเพิ่งสรุปนะฮะว่ารถเวลาเครื่องสั่นแล้วจะตัดสินใจเลยว่าโอ้ยรถมันพังหรือเปล่าฮะแต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะแก้ไขได้มันอยู่ที่ราคาเลยครับอ่ะ นี่ดึงดูเลยฮะ ไม่มีไอนะฮะเห็นไหมครับไอไม่มีพ่นนะฮะเห็นไหมครับ ดูไม่ยากฮะซื้อรถไปสองฮะแต่ว่าผมเข้าใจนะฮะ นี่ ผมเข้าใจทุกคนนะฮะ บางครั้งเนี่ยซื้อรถยนต์มือสองฮะทั้งทีฮะมันก็มันก็เสี่ยงอยู่นะถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจนะฮะคุณไม่รู้นะฮะคุณไม่รู้จริงนะฮะคุณไม่เข้าใจจริงมันก็เสี่ยงอยู่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเพื่อนมีพี่มีน้องที่ว่าเป็นช่างหรือว่าอยู่ในวงการรถยนต์มือสองนะฮะ แนะนำได้นะครับแนะนำพามาดูรถได้นะฮะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะฮะอย่างคันนี้มาดูในคันนี้เลยมาดูฝั่งนี้เลยเดี๋ยวผมจะบอกให้ทุกคนนะบอกราคาก่อนไหม เอาอย่างนี้บางคนก็มาดูที่ช่องผมก็อยากจะให้ผมบอกราคาก่อนเพราะบางทีก็ไม่มีเวลานะครับก็คืออยากดูราคาอย่างเดียวแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนดูรีวิวก่อนเพราะอะไรป่ะ คือการรีวิวรถนะฮะคือมันจะชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูที่ราคาอย่างเดียวนะครับมันตอบไม่ได้นะครับ แต่อย่างตัวนี้นะฮะถ้าเกิดหน้าเต็นท์นะฮะผมขายอยู่ที่หนึ่งแสนนะฮะแปดหมื่นห้าพันบาทฮะแต่วันนี้ผมเอาไปเลยให้ให้กับ ให้กับคนที่หารถใช้จริงๆนะฮะ เอาไปที่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะฮะถือว่าถูกนะฮะถูกมากครับลดราคาแสนกว่าบาทนะฮะถือว่าถูกมากฮะแต่ว่าตัวนี้ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะฮะ อ่ะมาดูนี่เลย เดี๋ยวผมจะบอกฮะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจรถยนต์มือสองฮะผมให้ดูเลยนะฮะเห็นครับ ดึงดูเลยฮะดึงดูเลยฮะเห็นไหมฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับตามซอกตาม ตามซอกก็ยังเดิมนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ได้เดิมนะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ อ่ะกล้องแพนชัดๆเลยนะครับเอาให้ทุกคนชัดเจนไปเลยฮะว่า เราขายรถ ชัดเจนฮะอ่ะมาดูประตู มาดูประตูฝั่งนี้เลยฮะนี่เห็นครับ รถยนต์มือสองนะฮะจับดูเลยฮะถ้าเกิดกาวหยอดมาใหม่นะฮะเห็นไหมครับ มันจะจับแล้วมันจะแข็งบางทีมันก็นิ่มไปเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดยืดหยุ่นอย่างนี้ฮะเป็นรอยเล็บเนี่ยถือว่าของแท้นะฮะและสังเกตอาร์ตเลยครับเห็นไหม นี่ได้ประตูเดิมนะครับ อ่ะฝั่งนี้เดิมนะฮะแล้วสังเกตนะฮะสังเกตตรงนี้ สติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะ นี่ สติกเกอร์ยังอยู่ครบไม่เคยถอดนะฮะอ่ะ ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับฝั่งนี้ได้เดิมนะครับ อ่าฝั่งนี้ได้เดิมนะฮะ วันนี้ก็มาแบบแดดร้อนหน่อยเพราะว่าเอ่อช่วงนี้พัทยาฝนตกนะเพราะว่ามันเหมือนประมาณ คือมันไม่มันฝนตกแล้วมันรีวิวไม่ได้อ่ะวันนี้โอกาสดีอ่ะมารีวิวให้ทุกคนแล้วก็ หลายๆคนเรียกร้อง Nissan March คันนี้นะฮะขอชมหน่อยอ่ะวันนี้อ้าวมาเลยเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ นี่ ดึงดูเลยครับเห็นไหมครับ นี่ นี่อาร์ตเดิมนะฮะสังเกตดูฮะอาร์ตเดิมนะมันมีเม็ดอาร์ตนะฮะมันมีแบบเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ อาร์ตเดิมหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับ คือบางทีบางครั้งนะฮะเวลาทุกคนไปซื้อรถยนต์มือสองนะบางทีก็อย่างที่ผมบอกนะครับ บางครั้งเนี่ยที่เขาก็ไม่ให้ดึงดูนะเพราะว่าอะไรปะ เขากลัวนะครับเขากลัวบางทีรถมันโดนมาเงี้ยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าดูแล้วรู้มากก็ขายไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ราคาจริงนะฮะ รถโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสนะครับเอามาดูประตูฝั่งนี้เลย เนี่ยฮะประตูประตูฝั่งนี้เลยประตูฝั่งนี้เหมือนกันฮะเนี่ยฮะ จับกดดูเลยฮะนี่ อ่ะนี่ได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยนิ่มๆกาวเดิมนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยได้ประตูเดิมนะฮะ บางคนก็บอกว่า โทรมาหลายคนเลยบอกว่าโอ๊ยทำไงดีแบบว่าบางอยากจะได้รถมือสองยนต์อยากจะได้รถยนต์มือสองสักคันหนึ่งแต่กลัวนะครับกลัวว่า เต็นท์จะหลอกบ้างอะไรบ้างครับจริงๆแล้วเต็นท์ครับถ้าเกิดคนที่เขามีชื่อเสียงหรือว่าคนที่ค้าขายชัดเจนนะฮะเขาจะไม่ทำอย่างนั้นครับเขาจะบอกตรงๆนะฮะเอามาดูฝั่งนี้เลย อ่ะ คันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่ารถสวยจริงๆทำไมถึงตัดสินใจซื้อมารถสวยจริงฮะสังเกตตรงนี้ฮะ นี่สังเกตฮะเห็นไหมเส้นตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ เส้นเดิมสวยนะฮะแล้วสังเกตฝากระโปรงตัวนี้นะฮะ น็อตไม่มีขยับด้วยนะครับเห็นไหมครับรถไม่มีขยับด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าดูฝั่งนี้เสร็จแล้วนะฮะดูฝั่งขวาเสร็จแล้วมาดูฝั่งซ้ายเลยว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเหมือนกันไหมนี่ สังเกตเลยฮะสังเกตเส้นเลยเห็นไหมครับ นี่สังเกตเส้นเลยฮะ เส้นสวยนะอ้าว โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเราดู body ข้างบนแล้วนะฮะเราไม่มั่นใจนะครับเราไม่ชัดเจนฮะ เราอ่ะรถอาจจะโดนช้อนตูดมานะครับบางทีข้างบนเดิมนะแต่อาจจะรถจะโดนช้อนมา เปิดนี้เลยนะฮะเปิดนี้เลยดูเปิดนี้ดูเลยครับนี่ นี่รถตอนนี้ฮะ นี่เห็นไหมครับ ก้มดูเลยฮะก้มดูเลยฮะ นี่นะฮะเห็นไหมครับตามยาแนวตรงนี้ฮะเห็นไหมครับอันนี้คืออาร์ตเดิมนะนะฮะอาร์ตเดิมนะครับ แต่ว่าทำไมเขาถึงใส่โฟมตัวนี้มาฮะแสดงว่ารถคันนี้ เคยติดแก๊สมานี่ฮะเขาถอดออกฮะเห็นไหมครับมันจะมีพวกเหมือนคล้ายคล้ายๆยางมะตอยเนี่ยเขาปิดไว้นะครับ อันนี้เขาใส่น่าจะใส่โดนัทมาฮะถอดออกยางอะไหล่ไม่มีนะครับ ยางอะไหล่ไม่มีฮะถ้าเกิดว่าใครเอาจริงๆฮะเดี๋ยวผมจะหายางอะไหล่ให้ฮะยางอะไหล่มีเพียบเลยนะครับ อ่าแต่ว่าวันนี้ผมขายตามสภาพจริงนะฮะเล่มชุดโอนครบนะฮะ เอามาดูฝั่งนี้เลย นี่ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ได้อาร์ตเดิมนะฮะเห็นไหมครับ อาร์ตเดิมนะฮะ นี่อาร์ตเดิมนะฮะเห็นไหมครับ เดิมสวยเลยคันนี้ผมบอกให้เดิมสวยจริงๆฮะถ้าเกิดว่าใครที่ดูรถไม่เป็นนะฮะ เข้ามาช่องผมแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์สักนิดหนึ่งนะครับฝากกดแชร์สักนิดหนึ่งนะฮะให้พี่น้องเราได้ดูนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะว่าซื้อรถยนต์มือสองนะฮะดูกันยังไงนะครับ อ่ะนี่ มาประตูฝั่งนี้เลยครับ จับดูนะฮะเห็นไหมครับนี่กาวก็ยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมฮะกาวก็นิ่มๆนะฮะได้ประตูเดิมนะฮะอันนี้นะฮะ ก็ถือว่าได้เดิมนะ เดิมสวยเลยอ่ะคันนี้นะครับผมบอกให้ ไม่พลาดนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังด้วยนะครับ นี่ อ่ะดึงดูเลยครับดึงดูต่อเลย สังเกตดูตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตเดิมอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับนี่อาร์ตโรงงานเลยนะฮะดึงดูเลยครับ อ่าแต่ถ้าใครไม่ให้ดึงดูก็ ไม่ต้องดูครับเราก็ไม่ต้องซื้อด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าจะซื้อขายจริงๆต้องชัดเจนนะครับนะ นี่กดดูเลยฮะเห็นไหมครับนี่เป็นรอยเล็บผมเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ กดไล่ไปเลยสังเกตไล่ไปเลยฮะ นี่ถ้าเกิดว่ารถมันโดนชนมายังไงก็ต้องทำนะครับอ่า ซอกเซอร์ก็ได้เดิมนะฮะเนี่ยน็อตไม่เคยขยับนะเห็นไหมครับ แต่มีตัวเนี้ย ตัวเนี้ย หล่นหายไปอันหนึ่งนะนี่หล่นหายไปอันหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในก่อนครับดูภายในก่อน ภายในตัวนี้นะฮะภายในตัวนี้ถือว่ายังสวยอยู่นะครับเห็นไหมครับคอนโซลหน้าถือยังโอเคนะฮะพวงมาลัยก็ถือว่า เอ่อยังไม่มีเนี่ยมันจะมีซองใส่มานะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะเบาะกำมะหยี่นะครับเป็นเบาะผ้านะครับ ถือว่าเป็นรถนิสสันมาร์ชอีโก้คาร์ที่น่าใช้อะดูเพดานก่อน เพดานก็ถือว่าสะอาดสวยนะฮะจะมีรอยเจิมสักนิดนะฮะอ่ารอยเจิมนะครับ อ่ะดูข้างหลังก่อน อ่ะดูข้างหลังต่อครับข้างหลังอ่ะดูข้างหลังอ่ะเห็นไหมครับข้างหลังนิสสันมาร์ชตัวนี้ก็ถือว่ากว้างนะฮะ อ่าถือว่ากว้างนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูนะครับแต่จริงๆแล้วนิสสันมาร์ชอะใครว่าเล็กนะครับจริงๆ body เขาเล็กแต่ว่า คือเวลาเข้าไปนั่งนะฮะถือว่านั่งสบายนะเห็นไหมครับกว้างคือสามารถนั่งได้ประมาณสามคนนะฮะ อ่าหนึ่งสองสามก็คือว่าเพดานของเขาก็ไม่ยังไม่ชนหัวนะเห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูไมค์ดีกว่า ว่าไมค์คันนี้รถ รถคันนี้วิ่งมากี่กิโลแล้วครับมาดูไมค์กันครับ นี่ไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น เก้าพันสามร้อย สาม นะครับ ถือว่าเป็นไมล์แท้ไหมนะฮะ อ่าสังเกตยังไงว่าไมล์แท้นะฮะ แต่บางครั้งนะครับผมบอกนะฮะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนนะฮะซีเรียสเรื่องไมล์นะครับบางทีบางครั้งเนี่ย ช่างเดี๋ยวนี้มันเก่งนะคือมันสามารถที่จะแบบ เอ่อไปกอไมล์ได้มีครับมีครับมีฮะอ่าสังเกตดูตรงพวงมาลัยฮะมันก็จะมีร่อนๆนะฮะเห็นไหมครับอืมแต่รถคันนี้เป็นรถพ่อเป็นรถของพ่อค้านะฮะพูดถึงนะฮะ เป็นของพ่อค้าแต่ว่าผมก็ไปตัดเข้ามานะครับเพราะว่าเราก็หารถไม่ได้ก็เลยไปตัดเข้ามา แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะก็ นี่นะฮะเห็นรอยติดแก๊สไหม เนี่ยฝานี่ติดแก๊สนะฮะเห็นไหมครับ อืมยังไม่ถอดออกนะฮะเห็นไหมครับ แต่ระบบแอร์ก็ถือว่าเย็นนะฮะเดี๋ยวใส่ให้ก่อน อ่ะเดี๋ยวใส่ที่หลังก็ได้อ่ะ นี่นะฮะ แหลกพวงมาลัยก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่มีดังนะฮะช่วงล่างตัวนี้ลองขับมาแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลยแหละถือว่าใช้ได้ระบบแอร์เย็นนะครับ อ่าเครื่องเสียงนะครับ อ่าเครื่องเสียงถือว่าโอเคนะครับ ติดจอนะครับติดจอเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะครับ อืมเนี่ยปุ่มปุ่มแอร์ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยเร่งแอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเช็คเกียร์ให้นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะถ้าเกียร์ออโต้นิสสันมาร์ชนะฮะตัวนี้ก็ถ้าเกิดปีใหม่ๆนะฮะส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อ่าส่วนมากจะไม่มีมีปัญหานะเพราะว่ารถมันปีใหม่นะฮะแต่ก็ถ้าเกิดว่าปีเก่าๆเนี่ยต้องเช็คนิดหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะผมเข้าไปที่ตัว R นะครับตัว R ถือว่าปกตินะ ไม่มีกระตุกนะฮะเห็นไหมครับอันนี้คือเราติดเครื่องไว้นะ อ่า นี่ ไปที่ตัว D นะฮะเห็นไหมครับ ก็ถือว่าไม่มีกระตุกนะฮะ รถดูไม่ยากเลยนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนคิดมากนะฮะรถจริงๆดูไม่ยากนะครับถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้กับมันนะฮะ มันสามารถซื้อรถยนต์มือสองได้มันก็ค่อนข้างจะคุ้มนะฮะแล้วราคาประหยัดตัวนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าขายอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะฮะถือว่าคุ้มมากนะครับคุ้มจริงๆนะฮะ คุ้มจริงๆนะฮะคันนี้นะฮะถือว่าโอเคครับคันนี้ก็ขายตามสภาพไปเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะฮะก็ทักทายมาได้ครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวครับ
ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างเหตุการณ์เป็นไงบ้าง
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ปกตินะ
ก็ปกติครับ
แต่ว่าสนใจรถแบบนี้ไหมราคาแสนกว่าบาทสนใจนะ
สนใจครับ ผมว่าจะไปขายหน่อกล้วยมาซื้อเลย
อ๋อไปขายหน่อกล้วยมาก่อนใช่ไหม
ราคาโอเคเลยครับ
ราคาได้ไหม
ได้ครับ
รถอย่างนี้ฮะราคาแสนกว่าบาทเงี้ยผมเชื่อว่าอ่าไม่ง่ายเพราะว่า
แต่แต่มันเหมือน มันเหมือนรถน้องเก๋ที่ผมซื้อให้เลย
อ๋อคล้ายๆกัน
รถรถที่ผมซื้อให้น้องเก๋
อ๋อนั่น Honda Jazz อันนี้
คล้าย
ถ้าพูดถึง Honda Jazz นะฮะเสียครับ Honda Jazz พูดถึง Honda Jazz อะ ตัวนี้น่าใช้กว่านะ ที่เสียซื้อนะครับมันเป็น Honda Jazz ปี สองพันสี่ ถ้าผมจะถ้าผมเห็นในคลิปนะ
ๆครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นตัวแรกนะฮะตัวนั้นก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะ ปัญหาเรื่องระบบเกียร์แต่ตัวนี้ผมบอกเลยนะฮะว่ามันปีใหม่กว่ามันปี สองพันสิบสองเลยนะฮะเสีย
ผมอยากได้คันนี้เลยครับ
อยากได้คันนี้
ครับหน่อกล้วยผมเยอะครับ
เยอะเนี่ย
หลายหน่อมากครับ
โอ้หลายหน่อ
ถ้าผมขายนี่ซื้อได้เลยใช่ไหม
ได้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 ถ้าเกิดว่าเสีย เงินไม่พอซื้อไปเสร็จปุ๊บเสี่ยเอาไปจัดไฟแนนซ์ได้เลย
โอเค
เสี่ยเอาไปเข้าไฟแนนซ์ได้เลยนะฮะ
โอเคครับ
เล่มชุดโอนครบนะฮะเสี่ยยังไงก็ต้องขอบคุณเสี่ยชักนะฮะที่แวะมาแล้วฮะมากระตุกกระตุกให้ผมนะ
ก็มันจุกตรงนี้นะครับ
<laughs> มันจุกตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เออไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวก็ไปขายกล้วยก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันยังไงก็ต้องขอบคุณนะฮะเสี่ยชักนะฮะเสี่ยชักพัทยานะฮะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไปขุดหน่อกล้วยก่อนนะครับ
<laughs> ไปไปกุนหน่อยกล้วยไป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  ไหนไหนท่านไหนไหนดูท่าเต้นหน่อยท่าเต้น นี่ไม่รักไม่หลงได้ยังไง